สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ Natta กสิมาอ่าเว้าเรื่อง หก วิธีเอาชนะคนที่เกลียดเราเนาะค่ะ คนที่กลั่นแกล้งเนาะค่ะ เอาเปรียบในหม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะ มีอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ในโลกใบนี้เนาะค่ะเนาะบ่มีผู้ใดดอกค่ะที่สิมา มาชื่นชอบ มาชื่นชม มาฮักเราไปเสียทุกอย่างเนาะค่ะเนาะอ่ายิ่งถ้าเราแบบเผลอทำผิดอิหยังไปแค่นิดๆหน่อยๆน่ะค่ะเฮ็ดอิหยังผิดพลาดไปเนี่ยค่ะ คนก็จ้องสิซ้ำเติมน่ะค่ะ มันก็มีหลายเนาะค่ะเนาะเว้าง่ายๆคือกระทืบซ้ำค่ะ <laughs> แม่นบ่จ๊ะ แต่ก็ใช่ว่าโลกเราเนี่ยสิเลวร้ายไปเสียทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ได้สวยงามมากอิหยังขนาดนั้นเนาะค่ะ ซึ่งมันก็บ่แปลกที่สิมีคนฮักเราแล้วก็เกลียดเราบ่ชอบเราเนาะค่ะ ข้อหนึ่งเนาะค่ะทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเนาะค่ะเนาะก็คือเราต้องเข้าใจเขานะคะในสิ่งที่เขาเป็นเขาอาจจะแบบว่าอ่าบ่มีในสิ่งที่เราเป็นน่ะค่ะเขาก็เลยกลั่นแกล้งเราเนาะค่ะบอกง่ายๆคืออิจฉาเราน่ะค่ะคือเขาเขาอาจสิเป็นพวกที่บ่พอใจในสิ่งที่เขามีในสิ่งที่เขาเป็นน่ะค่ะ เขาก็เลยเกลียดเราน่ะค่ะเว้าง่ายๆคืออิจฉาเราน่ะค่ะ แต่ Natta ก็อยากสิบอกว่าอย่าไปเกลียดเขาตอบเนาะค่ะ เพราะอย่างน้อยเด้อค่ะ คนที่เขาเกลียดเราน่ะค่ะ เขาอาจสิเห็นเรานี่ มีดีกว่าเขาค่ะ เขาก็เลยอิจฉาเราเนาะค่ะ อย่างเช่นเนาะค่ะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเนาะค่ะ ชีวิตจริงของ Natta เนาะค่ะ Natta เฮ็ดงานเนาะค่ะ ใน care home น่ะค่ะ Natta ก็ทำความสะอาดเนาะค่ะบัดทีนี้ Natta ก็ตั้งใจเฮ็ดงาน แล้วก็ Natta ก็คือว่า Natta ซื่อสัตย์ในหม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะ เวลาเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดงาน จริงจังกับงานเนาะค่ะ บัดนี้การเฮ็ดงานด้วยความซื่อสัตย์ของเราเนี่ยเราเฮ็ดออกมาจากใจเนี่ยเราบ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้แบบว่าเอาเปรียบผู้ใดเนาะค่ะเราตั้งใจเฮ็ดงาน บัดทีนี้ ผู้คนมากมายหลายพ่อพันแม่ในหม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะเขาเจ้าย่างผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเหลียวเห็นเราแบบมีความตั้งใจเฮ็ดงานเราขยันจั่งซี้น่ะค่ะแล้วก็บวกกับเอ่อคนป่วยเนาะค่ะคนแก่คนชราอยู่ใน care home เพิ่นเห็นเนาะค่ะเพิ่นก็มักในการเฮ็ดงานของเราน่ะค่ะแล้วเอ่อญาติลูกเขาเจ้าครอบครัวเขาเจ้ามาเยี่ยมจั่งซี้เขาเจ้าก็เหลียวเห็นเราเขาเจ้าเห็นเราแบบมีมารยาทน่ะค่ะคนไทยเราสิมีมารยาทเนาะค่ะเวลาอ่าเข้าห้องผู้ป่วยมีญาติมีหยังมาเยี่ยมจั่งซี้เราก็สิเคาะประตูก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนสิเข้าไปบางคนฝรั่งเขาเจ้าบ่เคาะประตูเดะบางคนเขาเจ้าก็เข้าไปทะเลอะทะล่าเข้าไปเลยน่ะค่ะแล้วก็กิริยาท่าทางเราเนี่ยมันสิแตกต่างจากฝรั่งน่ะค่ะเลยเฮ็ดให้แบบอ่าฝรั่งญาติของคนป่วยน่ะค่ะเขาเจ้าแบบ มักในนิสัยของคนไทยน่ะค่ะ เขาเจ้าก็เลยเอ่อเห็นนัดเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็เลยชื่นชมต่อหน้านัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอ่อคนป่วยนำค่ะ แม่ของเขาเจ้าก็ชื่นชมในการเฮ็ดงานของนัดนำค่ะ เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ บัดนี้อ่าทางลูกสาวเพิ่นก็เลยบอกว่าสิไปบอกเถ้าแก่ให้เพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นมักการเฮ็ดงานของนัดแล้วก็มักนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนดีน่ะค่ะ เพิ่นก็เลยสิไปบอกเถ้าแก่ให้ นัดก็เลยบ่เป็นหยังดอกนัดก็คล้ายๆว่า อั่นบ่ต้องไปถึงนั้นก็ได้เนาะคล้ายๆว่า มักชอบเราก็อยู่ในใจก็ได้บ่จำเป็นต้องไปบอกเถ้าแก่ก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่านัดก็นึกว่าแต่เพิ่นเว้าซื่อๆแล้วก็กลับบ้านไปแค่นั้นเนาะค่ะเนาะบัดนี้มื้อหลังมาเถ้าแก่เอิ้นนัดไปในออฟฟิศนัดว่าแต่เอิ้นไปด่าเนาะนัดก็นึกตกใจว่านัดไปเฮ็ดอิหยังผิดเนาะค่ะเนาะพอแต่เข้าไปจากที่เราคิดว่าเถ้าแก่สิเอิ้นไปด่าบอสสิเอิ้นไปด่าไปหยังมันบ่แม่นค่ะกลับชื่นชมเราเนาะค่ะชื่นชมในการเฮ็ดงานแล้วก็เว้าให้ฟังว่าเนี่ยเอ่อมีพนักงานพวกที่เป็น care assistant น่ะค่ะ เขาเจ้าก็มองเห็นความมองเห็นคุณค่าของนัดน่ะค่ะคล้ายๆว่ามองเห็นความสามารถของเราว่าเราเออตั้งใจเฮ็ดงานแล้วก็พัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆตลอดน่ะค่ะบ่เห็นแบบว่านัดแบบว่าอั่นบ่เอาเปรียบผู้ใดน่ะค่ะการเฮ็ดงานมันสิมีคนแนมเห็นเราอยู่หั้นแนมเห็นเราอยู่หั้นล่ะค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยชื่นชมก็เลยบอกนัดเนาะค่ะว่ามีหลายคนแล้วก็คนป่วยในหั้นคนเฒ่าคนแก่ในหั้นเพิ่นมักนัดเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่านัดเฮ็ดงานดีน่ะค่ะแล้วก็เถ้าแก่ก็ชื่นชมนำเถ้าแก่ก็มองเห็นความสามารถของนัดนำเนาะค่ะแต่ว่าอันนั้นคือเถ้าแก่คนคนเก่าแต่เพิ่นออกไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนใหม่มาคนใหม่มาเพิ่นก็เคยเพิ่นก็เคยเว้าคือกันค่ะเพิ่นเคยเอ่ยปากเอ่อชมนัดอยู่ค่ะว่าเอ่อเพิ่นหลงรักเอ่อในตัวในตัวนัดน่ะค่ะหลงรักเอ่อนัดเฮ็ดงานดีเนาะค่ะเพิ่นก็ชื่นชมเพิ่นเคยเว้าให้แฟนนัดฟังพร้อมเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะความดีที่เรามีในตัวน่ะค่ะเรามีดีบัดนี้ผู้คนมองเห็นแต่ว่าคนที่เขาเกลียดเราน่ะก็คือคนที่เขาอิจฉาเราเพราะว่าเขาเห็นคนอื่นชื่นชมในตัวเราค่ะเขาเห็นคนอื่นเนี่ยเรามีดีกว่าเขาน่ะค่ะเขาก็เลยอิจฉาเราพยายามสิกลั่นแกล้งเราตลอดเอาเปรียบเราก็พองอ่าว่าให้เราสารพัดกลั่นแกล้งสารพัดกลั่นแกล้งนัดน่ะค่ะในที่ทำงานทุกมื้อก็ว่าได้เนาะจ้ะแล้วแต่แล้วแต่แตกต่างกันไปว่าสิกลั่นแกล้งแบบใดเนาะค่ะเนาะบางทีก็เว้าให้บางทีก็ใส่ร้ายป้ายสีเนาะค่ะมีหลายอย่างน่ะค่ะนัดเจอซุมื้อน่ะค่ะเอ่อบัดนี้แต่ว่านัดแต่กี้นัดก็เคยเกลียดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้นัดก็เริ่มสิคิดได้เนาะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยล่ะก็มีคนมองเห็นความดีของเรามองเห็นคุณค่าของเราดีกว่าบ่มีคนมองเห็นคุณค่าของเราเลยค่ะอย่างน้อยแค่คนเดียวเห็นก็ยังดีค่ะเนาะค่ะเนาะต่อไปข้อสองเนาะค่ะเนาะข้อสองคือว่า ให้เราแสดงความมีน้ำใจต่อเพื่อนเนาะค่ะ อันนี้คือว่าบ่ว่าเพื่อนสิกลั่นแกล้งเฮาแบบใดก็ตามเนาะค่ะเนาะเฮาสิเจอผู้ใดก็ตามมากหน้าหลายตาหลายพ่อพันแม่ อยู่ในที่ทำงานเนาะค่ะ คือว่าเวลานัดเฮ็ดหยังสิสมมุติว่านัดเฮ็ดงานทำความสะอาดแต่ว่าเอ่อมีมื้อหนึ่งหมู่หมู่ใช้แล้วคล้ายๆว่าเป็น care assistant หรือว่าเป็นผู้ช่วยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะใช้งานนัดจั่งซี้ นัดก็ไปซอย chore คล้ายๆว่าเขาถามให้ไปเฮ็ดหม้องหั้นหม้องนี้เนาะค่ะคล้ายๆว่ามันเปื้อนจั่งซี้เนาะเขาเจ้าก็ถามเราก่อนว่าอั่นซอยฉันได้บ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนัดก็เลยว่า sure คล้ายๆว่าได้ no problem ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็คล้ายว่าบ่มีปัญหาฉันเฮ็ดได้อ่าแต่ว่าเราต้องเบิ่งอีกเนาะค่ะว่างานที่เขาใช้น่ะมันเป็นงานของเราบ่เราสมควรไปบ่บางคนอาจสิถือโอกาสใช้เราก็มีฉลาดแกมโกงก็มีเด้อค่ะหม้องเฮ็ดงานเราต้อง หัวทันแต่กี้นัดหัวบ่ทันเขานัดก็เลยถูกใช้ง่อมๆๆเนาะค่ะเนาะถูกใช้ถูกหลอกใช้ก็พองจ้ะ เขาเจ้าก็สบายไป แต่ว่าตอนนี้คือว่าเรารู้วิธีรับมือแล้ว มันก็เลยโอเคเนาะค่ะเนาะ แต่ว่านัดก็อยากสิเอามาแชร์เนาะค่ะ มาที่นี่หากนัดก็ไปทำความสะอาดให้เขาแล้วนัดก็ไปทำความสะอาดเป็นหน้าที่ของนัดล่ะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเจ้าแบบมันเป็นอุบัติเหตุน่ะค่ะ มันก็เลยเปื้อนพื้น ก็เลยใช้นัดไปเฮ็ดนัดก็เขาเจ้าก็ขอบคุณนัด เขาขอบคุณมาเขาดีมาเราก็ดีตอบเนาะค่ะ แล้วก็เอ่อ you're welcome ยินดีกับเขาตอบเนาะค่ะ หรือว่าคนใดที่เขาบ่ดีกับเราเลย แต่ว่าคือนัดเนี่ยเฮ็ดงานหลายอย่างค่ะบ่แม่นแค่ทำความสะอาดเฮ็ดงานในห้องผ้าคือกัน คนที่เขาซังนัด คนที่เขาเกลียดนัดค่ะ เขาเอาเสื้อมา เสื้อผ้าช่วงโควิดนี่ล่ะค่ะ เสื้อผ้าบ่ต้องเอากลับมาบ้านเนาะค่ะ ยูนิฟอร์มต้องซักอยู่ที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดนัดเฮ็ดงานในห้องผ้าเนาะค่ะ จังหวะเขาเจ้าก็ถิ้มเสื้อลงในอ่าถังเนาะค่ะ ให้นัดซักเนาะค่ะเนาะ <laughs> นัดก็เก็บเอามาซักเนาะค่ะ อ่านัดก็ซักซักเสร็จแล้วนัดก็รีดเสื้อเนาะค่ะ แต่ว่าอ่ามันสิมีแบบเสื้อพนักงานหลายโตค่ะ แต่ว่าจังหวะ เสื้อคนอื่นน่ะ หมู่อีกผู้หนึ่งเฮ็ดห้องผ้าหมู่ทำความสะอาดนำกันน่ะค่ะเราก็เปลี่ยนผลัดกันเข้าห้องผ้าเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าแบบว่าบ่รีดเสื้อให้ให้อ่าบ่รีดยูนิฟอร์มให้เนาะค่ะเนาะเขาเจ้าถือว่าซักแล้วเขาเจ้าว่าสิไปรีดให้เฮ็ดหยังบ่แม่นเสื้อคนคนคนป่วยในหั้นนะซึ่งเป็นพนักงานนำกันสิไปรีดให้เสียเวลาเฮ็ดหยังประมาณนี้เขาเจ้าสิคิดง่ายๆแบบนี้น่ะค่ะเขาเจ้าสิบ่แคร์บ่สนใจเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับนัดนัดคือว่ามอบความจริงใจให้กับซุคนคือว่านัดมีน้ำใจ นัดสิรีดเสื้อให้เรียบซุคน เสื้อยูนิฟอร์มพนักงานนัดรีดให้เบิดน่ะค่ะ เพราะนัดคิดว่าเท่าเทียมกัน นัดบ่คิดว่าเออผู้นี้ผู้ป่วยผู้นี้พนักงาน นัดบ่คิดแบบนั้น นัดคิดว่าเออ เฮาอ่าเพิ่นเป็นแบบอ่าผู้ช่วยพยาบาลกับพยาบาลซี้ เพิ่นเฮ็ดงานให้สังคมส่วนรวม นัดก็เฮ็ดงานอ่าส่วนรวมให้สังคมคือกัน นัดก็คิดถึงเขาถึงเรา นัดสิรีดเบิดทุกโตที่เขาเจ้าเอามาให้นัดซักบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าคนแก่ คนป่วย หรือว่าสิเป็นเสื้อผ้าของพยาบาลของเอ่อผู้ช่วย นัดซักซักแล้วก็รีดให้พร้อม แต่ว่าหมู่นำกันน่ะอีกผู้หนึ่งทำความสะอาดน่ะเขาเจ้าสิบ่รีดเดะซักให้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่รีด เขาเจ้าสิบ่แคร์เขาเจ้าคิดว่าเขาเจ้าซักให้เรียบร้อยแล้วสิไปรีดให้เสียเวลาเฮ็ดหยังสิไปรีดให้เมื่อยเฮ็ดหยังประมาณนี้เนาะแต่นัดบ่คิดแบบนั้น นัดเฮ็ดแบบเท่าเทียมเสมอภาคเบิดเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้พอมื้อหลังมาคนที่เกลียดนั่นน่ะค่ะ เขามาหาเสื้อเนาะค่ะ นัดก็จังหวะอยู่ในห้องผ้าอีกพอดีเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ว่า อ่า ฉันจะมาเอาเสื้อผ้าของฉันหยังประมาณนี้เนาะค่ะ เว้ากับนัดเนาะค่ะ นัดก็เลยว่าเสื้อผ้าห้อยอยู่พู้น นัดก็เลยเว้าภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ นัดก็อ่า เขาเจ้าก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมเสื้อผ้าฉันเหมือนแบบเหมือน brand new เลยว่าซั่นน่ะ เพิ่นบอกกับนัดว่าเสื้อผ้าฉันมันคือ brand new แท้คล้ายๆว่าคือของใหม่เลยประมาณนี้น่ะค่ะ เสื้อแบบรีดเรียบเรียบร้อยนะคะ อ่า เขาเจ้าก็เลยว่าแตกต่างจากอ่ามื้อก่อนผู้ใดบุอยู่ในห้องผ้าเพิ่นว่าจั่งซี้นะซักผ้าให้เพิ่นเบิ่งยับบ่เรียบขนาดนี้เลยเพิ่นว่าเออดีดีดีที่อ่าอ่าเสื้อผ้าเรียบแบบนี้บ่มีผู้ใดรีดให้แบบนี้เลยเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยถามว่าอ่าผู้ใดรีดเสื้อตัวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นถามนัดเนาะค่ะนัดก็เลยว่าฉันนี่แหละเป็นคนรีดให้เธอเองว่าซั้นน่ะเธอมักบ่ว่าซั้นน่ะเพิ่นก็เลยว่าอืมฉันขอบคุณนะว่าซั้นน่ะเขาเจ้าก็ขอบคุณนัดเนาะค่ะจากที่เขาเจ้าเกลียดเขาเจ้าบ่อคติกับเราเขาเจ้าก็กลับมาแบบว่าเอออย่างน้อยเขาเจ้าก็ขอบคุณเราล่ะอย่างน้อยเขาเจ้าก็รู้สึกดีกับเราล่ะเพราะว่าเราเฮ็ดดีตอบกับเขาจั่งซี้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะอันนี้คือนัดยกตัวอย่างเนาะค่ะ นัดยกตัวอย่างคือความแสดงความมีน้ำใจเนาะค่ะหรือว่าการเฮ็ดงานเนี่ยมันอาจจะบ่แม่นหน้าที่เราแต่ว่าเขาเฮ็ดหยังจั่งซี้หรือว่าเขาอั่นถือของอิหยังหนักหนักหรือว่างานเขาเจ้าแบบเร่งด่วนจั่งซี้เนาะก็เขาเจ้าแบบยุ่งมากเราอาจสิไปช่วยเขาในจุดนั้นก็ได้ไปถามเขาเจ้าแบบช่วยเขาเจ้านะว่าคุณโอเคบ่คุณอันนี้บ่หรือว่าอ่าเราช่วยเปิดประตูให้เขาเจ้าหรือว่าบางสิ่งบางอย่างน่ะค่ะเราพอช่วยได้เราก็ช่วยไปความมีน้ำใจของเราน่ะค่ะคือว่าเราเป็นคนไทยเนาะค่ะสิแตกต่างความมีน้ำใจนี่สิแตกต่างกันแบบอย่างสิ้นเชิงเลยกับฝรั่งเนาะค่ะเนาะอ่ารีดผ้าให้เขาเจ้านัดบ่ได้หวังผลตอบแทนอิหยังทั้งสิ้นเลยค่ะคือว่าเราเฮ็ดด้วยใจเราซักผ้าแล้วเรารีดผ้าเราเฮ็ดตามปกติค่ะเราบ่ได้คิดว่าเขาเจ้าสิมาขอบคุณหรือว่าสิมาดีกับเราบ่ได้คิดแบบนั้นค่ะต่อให้นัดรีดผ้าให้เขาเจ้านัดก็บ่ได้อยากให้เขาเจ้าแบบเราก็บ่ได้คิดว่าเขาเจ้าสิมาดีกับเราตอบหรือว่าจั่งใดตอบบ่ได้คิดตอบกลับว่าอ่าให้เขาเจ้าแบบดีกับเราไปหยังไปตลอดน่ะค่ะอันนี้คือว่านัดเฮ็ดด้วยความจริงใจรีดผ้าให้เขาเจ้าน่ะค่ะเฮ็ดด้วยความจริงใจในความคิดว่าเออเขาก็ดูแลคนป่วยเขาก็เฮ็ดงานส่วนรวมเพื่อประโยชน์เพื่อสังคมคือกันเราก็ต้องเฮ็ดให้เขาน่ะค่ะเราคิดแบบนี้น่ะนัดคิดแบบนี้ค่ะนัดก็มีความสุขเนาะค่ะบ่ต้องไปคิดที่เขาเจ้าเกลียดหยังเราน่ะค่ะเราคิดในในในส่วนของเราเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นการแบบว่าถ้าเราคิดในส่วนของเรานี่มันสิเฮ็ดให้เรามีความสุขมากกว่าเราคิดไปว่าอุ๊ยบ่รีดให้ดอกคล้ายๆว่าอุ๊ยเสื้อผู้นี้บ่รีดให้ดอกบ่เฮ็ดให้ดอกบ่มักมันซังมันหยังประมาณนี้น่ะค่ะอันนั้นน่ะสิบ่คิดเลยค่ะแม่นอยู่คนเราเว้าง่ายมันมันยากอีหลีใจเราอาจสิมีแบบเอ่ออคติแหน่แต่ว่าถ้าเราแบบคิดในทางของเรามันสิมีความสุขมากกว่าค่ะมันสิเอาชนะคนที่อคติเราได้เนาะค่ะเนาะเราต้องชนะใจเจ้าของซะก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เรา เฮาเนี่ยบ่ควรสิไปตัดสินคำพูดของเขาเนาะค่ะ เพราะว่าการที่เฮาไปตัดสินคำพูดของเขา เขาอาจสิบ่ได้เว้าให้เฮาแบบโดยตรงก็ได้ เขาอาจสิเว้าขึ้นมานิดๆแค่นี้ แต่ว่าความคิดของเฮามันขยาย มันเฮ็ดให้เฮาเข้าใจผิด เพราะว่านัดเคยเจอเนาะค่ะเนาะ ในสิ่งนี้เนาะค่ะเฮ็ดงานกับชาวต่างชาติเนาะค่ะ แล้วก็เฮาก็ต้องเบิ่งการที่เขาปฏิบัติต่อเฮาว่าเขาปฏิบัติแบบใด มันสิสะท้อนให้เฮาเห็นมุมมองที่แตกต่างกันจากคำเว้ากับการปฏิบัติกับเฮา สิ่งที่เขาเว้าไปเฮาอาจตัดสินว่าเออเขาเว้าให้เฮาเขาว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้เฮาอาจสิขยายหรือว่าคิดไปเองก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราอาจสิแบบ คือว่าเขาเว้าแค่นี้เราอาจสิคิดไปแบบใหญ่โตมากกว่านี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราต้องเบิ่งการปฏิบัติ ถ้าเขาปฏิบัติดีกับเรา แต่ว่าเราได้ยินคำนั้นที่เขาเว้าแล้วการปฏิบัติมันมันขัดกันเราก็บ่ต้องไปใส่ใจเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งการที่เขาปฏิบัติต่อเราน่ะค่ะว่าเขาปฏิบัติแบบใดกับเราเขาดีกับเราบ่เขาอันนี้บ่ถึงแม้ว่าเขาสิเว้ากับเราเขาสิว่าเราแบบนินทาลับหลังนิดหน่อย แต่การปฏิบัติของเขาก็ปกติก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องเอามาเก็บใส่ใจเนาะจ้ะเนาะ มันสิเฮ็ดให้เราเป็นทุกข์ซื่อๆวิตกแล้วก็กังวลแล้วก็ระแวงเนาะค่ะเนาะเพราะว่านัดเคยเจอนัดก็เลยอยากมาแชร์เนาะค่ะเนาะสามคือคำอวยพรนะคะอวยพรให้เขาด้วยความจริงใจ นัดเฮ็ดเนาะค่ะแต่กี้นัดบ่เฮ็ดเนาะค่ะนัดบ่เฮ็ดเลย นัดก็มาอ่านหนังสือนำแล้วก็มาเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูดนำนะคะแล้วก็ไปศึกษาหลายๆอย่าง search หาในเอ่อ Google เนาะค่ะนัดก็เฮ็ดให้นัดแบบคลายเครียดได้หลายอย่างเนาะค่ะเอ่ออวยพรจากใจจริง เอ่ออวยพรให้เขาจากใจจริงเนาะค่ะ อันนี้คือว่าเวลาเราเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ หรือว่าเราเห็นเขาจั่งซี้เราคิดว่าเขาสิคิดแบบบ่ดีอิหยังกับเราจั่งซี้เนาะค่ะเนาะให้เราคิดแบบ ขอบคุณนะบางครั้ง เขาแบบจั่งใดล่ะเฮ็ดคือเขาแบบสังเกตเราคือเขาจับตาแนมเราน่ะค่ะ นัดย่างไป นัดเห็นเขาย่างมาจั่งซี้บางครั้งนัดก็บอกว่า thank you thank you อิหยังประมาณนี้น่ะค่ะก็คือว่าขอบคุณเขาต่อหน้าค่ะทั้งๆที่เขาก็บ่รู้เรื่องเลยว่านัดขอบคุณอิหยังคือนัดขอบคุณแบบใจดีสู้เสือประมาณนี้อะค่ะ thank you บางครั้งนัดก็ว่าจั่งซี้บางครั้งก็นัดก็ว่า ขอบคุณนะหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้อิหยังประมาณนี้ทั้งๆที่เขาเจ้าก็บ่บ่ทันได้เฮ็ดหยังแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็ มีอาการสิแบบสิแบบว่าจับตามองเรากลั่นแกล้งเราน่ะค่ะแต่ว่า คำขอบคุณดักไว้ก่อน ก็เฮ็ดให้เขาเจ้าแบบว่า แบบ เราไปทำอะไรเราทำอะไรให้เขาหรือทำไมเขาถึงต้องทำไมเขาถึงต้องขอบคุณเรา มันก็เฮ็ดให้เขาเจ้าแบบรู้สึกแบบจั่งใดล่ะรู้สึกแบบบ่กล้าสิเฮ็ดหยังเราน่ะค่ะนี่ล่ะค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะเนาะนัดขอบคุณเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็คนเฮาเนี่ยบ่สามารถสิไปแบบหลบหลีกคำติฉินนินทาลับหลังได้ค่ะบ่ว่าไผในโลกนี้ก็หลบบ่ได้ต่อให้ดีก็เว้าต่อให้บ่ดีก็เว้าต่อให้งามก็เว้าบ่งามก็เว้ามีปัญหาบ่มีปัญหาก็เว้า เว้าเป็นวงกลม วงเวียนในหม้องเฮ็ดงานน่ะค่ะมันสิเป็นวงเวียนเว้าให้คนอื่นแล้ว ก็เว้าให้เจ้าของในรอบวงเนาะค่ะเนาะให้เข้าใจในจุดนี้เนาะค่ะ บ่ต้องไปสนใจเนาะค่ะให้เฮาเนี่ยเมินเฉยไปเลยบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปใส่ใจคำที่เขาเจ้าเว้าเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะ ให้เฮาอยู่ในส่วนของเฮาเลยค่ะหรือว่าถ้าเขาเจ้า พยายามเว้าให้เฮา นินทาเฮาบ่หยุดบ่หย่อนอยู่ห่างๆคนผู้นั้นค่ะอย่าไปอยู่ใกล้เขาเจ้าเนาะค่ะเนาะให้อยู่ในส่วนของเฮาค่ะให้เฮาเนี่ยเมินเฉยต่อพวกเขาค่ะแล้วก็ พยายามอวยพร ให้เขาเนาะค่ะเนาะ และถ้าเฮาอวยพรให้เขาได้ ก็ให้เฮาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอวยพรให้เขาแล้วก็ คำร้ายๆคำสาปแช่งอิหยังนี่คำพูดจาบ่ดีเนี่ยมันก็สิส่งผลกลับสู่โตคนนั้นที่เขาเจ้านินทาว่าร้ายเฮาน่ะค่ะคำอวยพรในที่นี้ในในความคิดของ Natta นะคะความอวยพรที่ Natta เว้าออกมาแชร์ที่ว่าที่ Natta เว้าเนี่ยค่ะหมายถึงว่าเอ่ออวยพรแบบว่าสมมุติว่าเขาเจ้า สิเฮ็ดกลั่นแกล้งเฮา สิใส่ร้ายเฮา เฮาสิอยู่ผู้เดียวหรือว่าอยู่ต่อหน้าเขาเฮาเว้าเป็นภาษาไทยของเฮาก็ได้ค่ะอวยพรว่า อ่า ขอให้เขาเจ้ามีความสุขอิหยังซี้นะคะเว้าไปเลยค่ะในในความรู้สึกของเฮาน่ะค่ะขอให้เขาเจ้ามีความสุขเถิดอย่าได้อย่าได้มาเบียดเบียนเลยขอให้ต่างคนต่างอยู่อิหยังซี้น่ะค่ะหรือว่าแผ่เมตตาก็ได้ค่ะ อ่าชีวิตจริงนัดนัดใช้คำแผ่เมตตาค่ะในเวลาเฮ็ดงานเนี่ยค่ะนัดสิแผ่เมตตาให้เจ้าของก่อนแล้วก็แผ่เมตตาให้ให้คนที่เฮาแบบว่าคิดว่าเขาซังเฮาเขาเกลียดเฮาน่ะค่ะนั่นล่ะค่ะแผ่เมตตาให้ผู้ผู้นั้นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะแผ่ให้เขาแล้วก็เวลา เขาเฮ็ดอิหยังจั่งซี้เขาเฮ็ดงานเวลาคุยกันจั่งซี้แต่เขาเว้าหยังให้เราฟังนี่เราต้องชื่นชมเขาค่ะเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาเจ้ามักให้เราชื่นชมเขาเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจเขาเขาสิได้มีกำลังใจ มีกำลังใจแล้วเขาสิบ่ได้มาอคติกับเราค่ะคำอ่าชื่นชมของเราเนี่ยค่ะมันก็มันมันก็ดีอย่างที่เราบางครั้งเราก็จำเป็นต้องต้องชื่นชมเขาบ้างน่ะค่ะ มันสิเฮ็ดให้เขาแบบว่าเออมีกำลังใจค่ะว่าเออ เราก็ให้กำลังใจเขานำน่ะค่ะข้อที่สี่เนาะค่ะให้มองข้ามไปเนาะค่ะเนาะให้มองข้ามบ้างเนาะค่ะที่เขาเกลียดเขาซังเราเนี่ยต่อให้เราเว้าเราเฮ็ดอิหยังก็ตามค่ะ เขาก็ซังเขาก็เกลียดเราคือเก่าน่ะค่ะเราบ่สามารถสิไปห้ามเขาได้มันเป็นเอ่อความคิดของเขาเนาะค่ะความอคติของเขาเนาะค่ะเนาะทางที่ดีคือว่า อย่าไปเก็บเอาคำเว้ามาคิดมาใส่ใจให้มันรกสมองเนาะค่ะเนาะทางไผทางมันดีกว่าค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขค่ะใช้ทางของเราน่ะค่ะให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนัดเนี่ย นัดเคยเคยเฮ็ดคลิปออกมาเนาะค่ะว่านัดเป็นคนที่แบบคิดมากเครียดเก็บเอานั่นเอานี่มาคิดแค่เขาเว้าหยังนิดหน่อยก็เก็บมาคิดเบิดซุอย่างบัดนี้กลายเป็นว่านัดสิฆ่าเจ้าของค่ะเหมือนกับเราไม่รักตัวเองค่ะฆ่าเจ้าของชัดๆค่ะนอนก็บ่หลับเครียดค่ะเครียดตลอดมองเฮ็ดงานน่ะเจอซุมื้อค่ะเจอนั่นเจอนี่บ่ว่าหยังเก็บมาคิดเก็บมาเครียด ไปยึดติดกับมันบ่ปล่อยวางกลายเป็นว่าเจ้าของสิตายเองเนาะค่ะเนาะ เฮาสิไปโทษคนที่เกลียดเฮาบ่ได้เฮาต้องโทษตัวเองค่ะที่เฮาบ่มักตัวเองที่เฮาบ่ฮักตัวเองเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องบ่ต้องไปสนใจคำเว้าของเขาบ่ต้องมาเก็บอ่ามาคิดให้มันรกสมองเนาะค่ะเนาะ พยายามปล่อยวางทีละนิดทีละนิดเนาะค่ะใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะพยายามอย่าไปยึดติดกับสิ่งนั้นเนาะค่ะซึ่งมันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์นะคะพยายามปล่อยทุกข์ออกไปแล้วก็ หันมาใส่ใจครอบครัวเราสิมีความสุขมากกว่าเนาะค่ะเนาะข้อที่ห้าเนาะค่ะเนาะอย่าไปเกลียดเขาตอบเนาะค่ะเขาเกลียดเราก็อย่าไปเกลียดเขาตอบนัดเคยเป็นเนาะค่ะเขาเกลียดเฮาเฮาเกลียดเขาตอบนัดเคยเป็น นัดเกลียดเขาตอบเลยค่ะเพราะหยังเพราะเขาซังเฮาเฮาก็ซังเขาคือได้คือกัน <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบอกง่ายๆเนาะค่ะเขาเกลียดเราอย่าไปเกลียดเขาตอบเพราะหยังเพราะว่าถ้าเฮาไปเกลียดเขาตอบ ตัวเฮาเองนะคะสิกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจมากกว่าเนาะค่ะเพราะว่าต่อให้เขาเกลียดเฮา คนหมู่มาก หลายคนในหม้องเฮ็ดงานน่ะค่ะ มันบ่ได้มีทุกคนหรอกค่ะที่เขาเกลียดเฮามันอาจสิมีเป็นแค่บางส่วนบางจำนวนบางคนก็อาจสิเกลียดเฮาก็จริงแต่ว่ามันบ่ได้หมายถึงว่าเกลียดเฮาไปเสียทุกอย่าง ข้อดีของเฮาก็มีข้อเสียเฮาอาจสิมีบ้างแต่ว่าข้อดีของเฮามันก็มีเขาก็บางคนเขาก็แนมเห็นคุณค่าของเฮาคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนเขาเกลียดเฮามาเนี่ยอย่าไปเกลียดเขาตอบเนาะค่ะเนาะเฮาทำดีใส่ตอบโลดทำดีตอบกลับนะคะแล้วสิ่งนั้นก็สิสะท้อนให้เห็นเองค่ะเขาก็สิว่าเอ๊ะกูอันเขาเจ้าพยายามเกลียดพยายามกลั่นแกล้งพยายามใส่ร้ายพยายามอันนี้ก็เฮาเฮ็ดกับเฮาตลอดเฮาคือจั่งมันเฮาแบบบ่สะทกสะท้านเฮาน่ะค่ะคือว่าเฮาเฮ็ดดีตอบโลดค่ะเขากลั่นแกล้งเฮามาเฮาแฮ่งยิ่งต้องตั้งใจเฮ็ดงานเฮายิ่งต้องแบบ พัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นกว่าเก่าน่ะค่ะอันนี้บ่ได้ว่าเฮ็ดตัวเองให้มันเด่นกว่าหมู่เนาะค่ะเพียงแต่ว่าเขากลั่นแกล้งเฮาน่ะค่ะคือว่านัดหม้องเฮ็ดงานเนี่ยเขากลั่นแกล้งนัดนัดพยายามที่สิพัฒนาเจ้าของให้ดีกว่าเก่าพยายามปรับปรุงเจ้าของแต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาต้องการปรับปรุงอิหยังแหน่เฮาเฮ็ดงานเฮา speed เพียงพอไปเฮาเฮ็ดงานบกพร่องหม้องใดพยายามปรับปรุงพยายามพัฒนาเจ้าของให้เจ้าของนี่ speed ตลอดเวลาให้เจ้าของนี่เฮ็ดงานเอ่อดีขึ้นตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะพยายามหาข้อบกพร่องของเจ้าของหม้องนี้นะคะบัดนี้ บัดนี้คนอื่นเขาเห็นเนาะค่ะ เขาก็สิบ่เกลียดเฮานะคะเฮาก็สิบ่เป็นที่น่ารังเกียจ ส่วนน้อยคนอาจสิเกลียดเฮาหรือส่วนมากก็ได้แล้วแต่เนาะค่ะแต่ว่ามันก็มีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขามองเห็นคุณค่าของเฮา ซึ่งจากที่เขาสิรังเกียจเฮาจากคนที่เขาเกลียดเฮา เขากลับ เห็นอกเห็นใจเฮาสงสารนะเฮามองเห็นคุณค่าของเฮาว่า จากคนคนหนึ่งนี่เขาคนคนหนึ่งเขาเกลียดเฮานี่เขาเอาไปเว้าเฮาเอาเฮาไปเว้าต่อแล้วคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาอาจสิบ่มักเฮาก็ได้แต่ว่าเขาเห็นมองเขามองเห็นคุณค่าของเฮาแต่ว่าเขาบ่ได้รู้สึกเกลียดคือคนนี้เกลียดเฮาน่ะค่ะ มันก็เลยสะท้อนให้เห็นว่า ถ้าเฮาดีตอบกับเขา เฮาก็สิบ่เป็นที่น่ารังเกียจของเขาเนาะค่ะเนาะเข้าใจบ่จ้ะบ่งงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปข้อที่หกเนาะค่ะเนาะข้อที่หกก็คือเอ่อให้สวดมนต์เนาะค่ะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะค่ะการสวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์นัดแนะนำเลยค่ะพระคาถาชินบัญชรนัดเคยเห็นคลิปหลายๆคลิปเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับพระคาถาชินบัญชรเนาะค่ะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเนาะค่ะเป็นพระคาถาของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะค่ะไปท่องสวดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะก่อนนอนเนาะค่ะแล้วก็ท่องแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะค่ะแล้วก็อ่า ท่องสวดคาถาไปเนาะค่ะสวดจบแล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองแผ่เมตตาให้กับเอ่อกายสังขารของตัวเองนำเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วเฮาก็เอ่อแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือว่าคนที่เขามีอคติคนที่เขาเกลียดเฮาที่เฮาต้องการอ่าสิอ่าแผ่ให้เขาเฮาเอ่ยชื่อขึ้นเลยค่ะในหม้องเฮ็ดงานผู้ใดที่มีอคติกับเฮาแผ่เอ่ยชื่อขึ้นไปเลยถ้าเฮาจำบ่ได้เบิดเฮาก็เอ่ยชื่อรวมๆหม้องเฮ็ดงานบริษัทชื่อว่าจั่งใดหม้องเฮ็ดงานคนทุกคนในที่ทำงานก็ได้ให้เฮาแผ่เมตตาแบบนั้นเนาะค่ะแผ่เมตตาไปเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ว่าการสวดมนต์น่ะดีดีมากๆเลยเนาะค่ะนัดอยากแนะนำข้อที่หกมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเฮ็ดให้เฮาแบบสวดมนต์แล้วเฮามีสมาธิสมาธิสมาสมาธิมาปัญญาเกิดสติเกิดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เฮามีสติเฮ็ดให้เฮาแบบใจเย็น calm down ได้ เวลาเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้มีปัญหาศัตรูหมู่มารจั่งซี้มาผจญมาเบียดเบียนจั่งซี้เฮ็ดให้เฮาแบบมีสติให้เฮาแบบยั้งคิดนะคะบ่ให้เฮาแบบวู่วามหรือว่าใจร้อนตอบโต้ไปแบบแบบแบบเฮาแบบบ่ยั้งคิดประมาณนี้ค่ะเฮ็ดเป็นหยังที่ดีมากที่สุดเลยค่ะการสวดมนต์เนาะค่ะนัดอยากแนะนำเนาะค่ะ ในวงการการเฮ็ดงานในต่างแดนนะคะบ่มีดอกค่ะหม้องใดว่าสิบ่มีเจอเรื่องเอ่อทะเลาะบ่ถูกกันหรือว่าถูกเขาเจ้ากลั่นแกล้งเกลียดใส่ร้ายสารพัดมีค่ะหลายพ่อพันแม่อยู่นำกันเนาะค่ะบ่ว่าแต่อยู่เมืองไทยเมืองนอกก็มีใครบอกว่าทำงานเมืองนอกแล้วสบายเนาะค่ะบางครั้งมันมันก็มีบ้างมีทุกหม้องล่ะค่ะขึ้นอยู่กับโตเฮาค่ะว่าเฮาสิรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นได้แบบใดเนาะค่ะเนาะยิ่งเฮาไปรับมากับสิ่งที่เขาเฮ็ดกับเฮาเนี่ยเฮายิ่งเป็นทุกข์เนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนัดก็ขอฝากเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่เคยเป็นคือนัดเนาะค่ะเนาะพยายามปล่อยวางเนาะค่ะคิดให้น้อยที่สุดอย่าไปเก็บมาคิดให้รกสมองเนาะค่ะเนาะ เวลาเลิกงานเนี่ยถิ้มขยะไว้อยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะอย่าเอาเก็บขยะมูลขยะมลพิษอยู่หม้องเฮ็ดงานเก็บเอามานำเฮาเนาะค่ะเวลากลับบ้านกลับบ้านมาก็คือครอบครัวลูกเต้าเฮ็ดกิจกรรมในครอบครัวมีความสุขมากกว่าค่ะ คนเฮาน่ะค่ะคนที่เขาเจ้าว่าเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์เว้าให้เฮากลั่นแกล้งเฮาเอ่อ นินทาลับหลังเราน่ะค่ะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของเขาทั้งเบิดเลยค่ะ เขาเจ้าแบบว่าอิจฉาเราเขาเจ้าอาจสิบ่มีดีคือเราก็ได้ค่ะ เขาเจ้าก็เลยเว้าทั่ว บางครั้งเขาเจ้าอาจสิเว้าเรื่องของเขาเจ้าเองก็ได้เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าอาจสิมีปัญหาอ่าของเขาเจ้าก็ได้เนาะค่ะ เขาเจ้าเลยมาเว้าให้เราเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปใส่ใจเนาะค่ะ เอ่อเราพยายามหันมามองตัวเราเนาะค่ะ หันมามองตัวเราว่าเราบกพร่องหม้องใดเราขาดอิหยังเราก็ปรับปรุงตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็พัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะ ต้องเก็บมาใส่ใจเนาะค่ะ คนที่เขามีปัญญามากเท่านั้นแหละค่ะ เขาสิบ่มาใส่ใจชีวิตของคนอื่น เขาสิมามายุ่ง มากลั่นแกล้ง มาใส่ร้าย มาเบียดเบียนหยังคนอื่น เขาสิยุ่งแต่กับงานของเขาค่ะ เขาสิบ่มาเอ่อเวียนว่ายกับเราเนาะค่ะเนาะ คนที่เขามีปัญญามากน่ะค่ะ แต่สำหรับคนที่เขาเอ่อมีปัญญาน้อย สมองน้อยน่ะค่ะ เขาสิพยายามอ่าเบียดเบียนเรา กลั่นแกล้งเรา ใส่ร้ายเรา เฮ็ดให้เราเป็นทุกข์เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นบ่มีผู้ใด perfect ค่ะอ่ามีทุกที่ค่ะ อย่าสิไปแคร์อย่าสิไปสนใจเนาะค่ะเนาะ พยายาม หันมารักตัวเองเนาะค่ะเนาะ นัทก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ